สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด สี่ ตันนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถขุดของยี่ห้อ KOMATSU นะครับผมอ่าแล้วก็เป็นรุ่น พี ซี สี่สิบ อาร์ ขีดแปดนะครับผมอ่าเป็นตัว พี ซี สี่สิบ นะนี่นะฮะเป็นรถขุด สี่ ตันนะครับอ่าโอเคเพิ่งมาใหม่สดร้อนๆนะครับตัวนี้นะครับช่วงนี้เนี่ยแมคโครเข้าเยอะกันนิดนึงนะฮะก็อย่าเพิ่งเบื่อนะพอดีตู้มาลง สองสาม ตู้เลยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวดูสภาพรอบคันก่อนนะเริ่มจากสภาพบุ้งกี๋กันก่อนเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยที่หน้างานญี่ปุ่นนะครับเขาใส่เป็นบุ้งกี๋ใหญ่แบบนี้มานะฮะเนี่ยนะครับแล้วก็ตรงพื้นท้องของบุ้งกี๋เนี่ยเขาทำเป็น slope นะฮะเอาไว้สำหรับงานปรับที่เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่เอาไปใช้งานปรับที่ถมดินนะครับหรือว่าขุดลอกคลองนะฮะตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่าบุ้งกี๋เนี่ยเขาจะใหญ่กว่าปกติมาแล้วด้วยนะครับลูกค้าครับเอาไปเนี่ยก็ใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องไปขยายบุ้งกี๋เพิ่มนะนี่นะฮะดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามสไตล์รถขุดเล็กนะเขาจะมีตัวผันดันตัวนี้มาให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่าสามารถปรับที่ได้แล้วก็เอาไว้ค้ำเวลาขุดได้นะฮะเวลาขุดของเราเนี่ยก็จะนิ่งมากกว่านั่นเองนะครับนี่นะฮะอ่าแล้วก็ในส่วนของสภาพ boom arm เนี่ยสวยนะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามนะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะฮะก็ตามชื่อต้นคลิปเลยนะเป็นบูมสไลด์แบบนี้นะฮะนี่นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะครับเวลาที่เราใช้งานนะฮะขุดลอกนะฮะขุดลอกคลองวางท่อวางท่อประปาเนี่ยตัวนี้เนี่ยไม่ต้องสวิงตัวรถเลยนะครับสามารถสไลด์ตัวบูมของตัวมันเองได้เลยนะครับซึ่งดีมากๆนะฮะสะดวกสบายมากๆนะครับตัวนี้นะครับอ่านี่นะฮะชุดหลังคาเนี่ยก็มีมาให้พร้อมนะครับเอาไปก็ลุยงานได้เลยนะครับนี่นะแล้วก็ในส่วนของแท็กตัวนี้ก็จะเป็นแท็กยางแบบนี้นะครับนะแล้วก็ในส่วนของสภาพเฟรมนะก็สวยนะครับไม่ผุนะครับตัวดวงตัวเดินเนี่ยยังเหลือเยอะอยู่นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวขึ้นไปลองขับกันนิดนึงนะครับ นี่นะหน้าตาด้านบนประมาณนี้นะครับ อ่ะมา ลองขับกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัวออปชั่นบูมสไลด์เข้าก่อนเลยนะครับเนี่ยนะเปิดรอไว้แล้วนะครับนี่ เวลาใช้งานบูมสไลด์เนี่ยก็เหยียบแท่นตรงนี้ได้เลยนะครับสะดวกสบายมากๆนะฮะ นี่นะครับ เราก็ใช้ขุดไปนะครับ สไลด์ไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ขุดนะฮะ นี่นะฮะ ยกบูมขึ้นลงได้ปกตินะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะสะดวกสบายมากๆนะครับเวลาใช้งานขุดข้างทางเนี่ยไม่ต้องสวิงตัวรถเลยนะครับสามารถสไลด์บูมได้เลยนะครับ นี่นะ เข้ากักออกนะครับ นิ่มดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับทำงานได้นิ่มดีมากๆนะเดี๋ยวลองใช้ตัวผันดันกดตัวกันนิดนึงนะครับเทสกำลังปั๊มนะ นี่นะ นี่นะครับก็กดตัวลอยได้ขึ้นสบายๆนะครับแล้วก็ตัวผันดันเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติหมดนะฮะ นี่ หล่อนะครับตัวนี้นะครับ <laughs> ขับไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ ต้องขับมือเดียวนะฮะ เนี่ยนะปั๊มแรงนะครับ กดตัวลอยได้สบายๆเลยนะฮะ อ่านิ่มดีมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองตัวเดินกันนิดนึงนะครับ โอเคมา เดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ ปิดซ้ายนะฮะ ปิดขวานะครับอ่าปั๊มตัวเดินสู้ดีหมดนะครับ นี่นะสู้แรงดีหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นรอบต่ำสุดของเขานะที่ผมลองให้ดูเนี่ยนะครับ ในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้แรงดีปกตินะครับเนี่ยนะรอบต่ำสุดนะครับทำงานได้แรงดีมากๆนะปั๊มตัวเดินเนี่ยก็สู้มือดีปกติหมดเลยนะครับอ่าโอเค อันนี้จะเป็นการลองขับ test คร่าวๆนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะฮะที่นั่งด้านบนขับของเจ้าตัว พี ซี สี่สิบ คันนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะครับ นี่นะเครื่องยนต์ก็จะดูก็จะอยู่ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยก็ตามสไตล์ พี ซี สี่สิบ นะเขาจะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับลูกค้าครับอ่าเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะ แล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU รหัส สี่ ดี แปดสิบสี่ อี นะครับอ่า สี่ ดี แปดสิบสี่ อี นะ เดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์เนี่ยบอกได้เลยว่ามาแห้งสวยมากๆเลยนะครับลูกค้าครับแล้วก็การทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่น และก็เงียบดีมากๆด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าสภาพรอบคันสวยนะแท็กยงแท็กยางเนี่ยถือว่าสภาพสวยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเอาไปเนี่ยใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะฮะ นี่นะครับบูมมาอีกฝั่งหนึ่งก็สวยนะครับ ไม่มีรอยร้าวรอยดำเช่นกันนะครับ อ่าหล่อนะฮะหล่อนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนของสภาพรอบคันนะ แล้วก็เป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะฮะ ของเจ้าตัว พี ซี สี่สิบ อาร์ ขีดแปดคันนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะฮะ ก็สามารถโทรเข้ามานะครับ สอบถามคุณเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าทักไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ ตามเบอร์โทรหรือไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยละเอียดละเอียดรอบคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูป body รูปเครื่องยนต์นะฮะ รูปภายในหัวเก๋งเนี่ยจะส่งให้กับลูกค้าได้ดูนะครับ พร้อมกับวิดีโอนะฮะตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับ ที่หน้าร้านกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกันชัดๆทุกซอกทุกมุมของเขานะครับ ส่งให้กับลูกค้าได้ดูพิจารณากันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยก็มาสวยนะครับ เครื่องปั๊มของเขาเนี่ยก็ทำงานแน่นๆแรงดีหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะฮะกับตัว KOMATSU PC สี่สิบ อาร์ ขีดแปดคันนี้ครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ